ครับ ก็ขอเรียนว่าวันนี้รัฐบาลซึ่งกระทรวงสาธารณสุข ได้มีนโยบายที่จะทำโครงการ สามสิบ บาทรักษาทุกที่ หมายความว่าต่อไปนี้พี่น้องประชาชนมีบัตรประชาชนใบเดียว สามารถเข้าได้ทุกโรงพยาบาล ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลของรัฐ โรงพยาบาลของเอกชน หรือของกระทรวงทบวงกรมอื่น โดยเราเริ่มต้นที่สี่จังหวัดก่อนนะครับ วันนี้ท่านนายกรัฐมนตรีท่านเศรษฐาทวีสิน รวมทั้ง คุณแพทองธารชินวัตร หัวหน้าพรรคเพื่อไทย แล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข มาดำเนินการ Kick off สี่จังหวัด โดยเอาจังหวัดร้อยเอ็ดของเราเป็นจังหวัดที่นำร่องก่อนในภาคอีสาน เพราะฉะนั้นก็เป็นความสะดวกของพี่น้องประชาชนในอนาคตนะครับ มีผู้แทนราษฎรจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมทุกท่าน มีสสเพื่อไทยจำนวนมากเข้ามาร่วมกัน แล้วก็ทุกภาคส่วน เพราะฉะนั้นต่อไปนี้พี่น้องประชาชนจะรักษาพยาบาลเนี่ยก็ใช้บัตรประชาชนใบเดียวพอนะครับ นี่เป็นนโยบายหนึ่งของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเราหาเสียงไว้แล้วเราก็ทำให้เห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจน ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีสำหรับพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ด แล้วก็พี่น้องประชาชนทั้งประเทศด้วยนะครับ
ต้อง ชาวร้อยเอ็ดต้องขอบคุณ รัฐบาล ซึ่งนำโดยพรรคเพื่อไทย นะครับที่เล็งเห็นความสำคัญ ในการรักษาสุขภาพของพี่น้องประชาชน โดยเอาจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นหนึ่งในสี่จังหวัดนำร่อง ซึ่งวันนี้ท่านสมคิดท่านรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรี พร้อมด้วยท่านนายกรัฐมนตรีจะมาทำคลิปครอบ นะครับ ในส่วนของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเนี่ย ทุกเขตเลือกตั้งก็ได้รณรงค์ ให้กับพี่น้องประชาชน ที่อยู่ตามทั่วทุกหัวระแหงไป ใช้สิทธิ์นะครับโดยนำบัตรประชาชน และโทรศัพท์ ไปขึ้นทะเบียนกับหน่วยงานของทางราชการ ที่รพสต โรงพยาบาลหรือที่สถานที่ ข้าราชการเขากำหนดไว้ ก็ได้รับความร่วมมือจากพี่น้องประชาชนชาวร้อยเอ็ด ซึ่งมีเป้าหมายจำนวนทั้งหมด แปดแสน ท่าน นะครับขณะนี้ทราบว่าลงคะแนนทั้งหมดประมาณสัก เจ็ดแสน คน อีก หนึ่งแสน นั้น ทราบว่าอยู่ต่างจังหวัดส่วนใหญ่ คาดว่าไม่นานนะครับคน ร้อยเอ็ด แปดแสน คนนั้นจะต้องขึ้นทะเบียนทั้งหมด นะครับเหมือนที่ท่านรองสมคิดได้แจ้งต่อพี่น้องว่าเป็นความสะดวก ของพี่น้องประชาชน คนที่ได้ประโยชน์จริงๆไม่ใช่รัฐบาลนะครับ คือพี่น้องประชาชน ตัวเจ้าของบัตรประชาชนเอง เราไม่แน่ว่าเราเจ็บไข้ได้ป่วยมันไม่สามารถบอกได้ล่วงหน้าว่าท่านจะไปป่วยที่ มหาสารคาม ท่านจะไปป่วยที่นครศรีธรรมราช ฉะนั้นเมื่อขึ้นทะเบียนแล้วนี่ ภายในปีหกเจ็ดนี้ รัฐบาลยืนยันว่าจะทำกันทั้งทั่วประเทศ ท่านมีบัตรประชาชนใบเดียว นะครับท่านสามารถรักษาได้ทุกที่ ในนามของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดต้องขอบคุณท่านนายกเศรษฐาทวีสิน ขอบคุณท่านแพทองธารชินวัตร ขอบคุณท่านคุณหมอชลน่าน นะครับ ที่มานำร่อง ของร้อยเอ็ดวันนี้เป็นนิมิตหมายของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดและเป็นนิมิตหมายของพี่น้องชาวไทยครับ นี่มีสองจุดช่วงเช้าที่อำเภอจตุรพักตรพิมาน ที่โรงพยาบาล นะครับ อยู่ตรงนั้นมีพี่น้องประมาณสัก สามพัน คน และช่วงบ่ายที่หน้าหอโหวตเราจะมี ประชาชนไม่ว่าพี่น้องอสมท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำองค์กรต่างๆ มาร่วมงานประมาณสัก เกือบ สองหมื่น คน นะครับ มาร่วมเพื่อแสดงออกถึงพลังว่านี่คือความพร้อมของพี่น้องชาวร้อยเอ็ดให้คนไทยทั้งประเทศได้เห็น เป็นตัวอย่างว่า เราได้รักษาสุขภาพรักสุขภาพทุกคน และประโยชน์ที่ได้ก็คือพี่น้องประชาชนเองครับ
ครับสวัสดีครับเรียนท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับและคุณแพทองธารชินวัตรนะครับและท่านปลัดกระทรวงสาธารณสุขก็ในฐานะที่เป็นเจ้าของสหคลินิกบ้านคุณหมอร้อยเอ็ดแห่งนี้นะครับมีความยินดีนะครับที่ได้ต้อนรับทุกท่านนะครับทุกที่นะครับด้วยบัตรประชาชนใบเดียวนะครับเดี๋ยวเชิญทุกท่านรับชมและฟังได้เลยนะครับ
ยินดีต้อนรับสู่หน่วยนวัตกรรมสหคลินิกบ้านคุณหมอ บริเวณด้านหน้านี้จะเป็นจุดแรกรับ พร้อมการสาธิต การนัดหมายผู้ป่วยด้วยหมอพร้อม การตรวจสอบสิทธิ์ การคัดกรองผู้ และมีการเสียบบัตรประชาชนเพื่อตรวจตรวจสอบสิทธิการรักษา
Test test
และทำการซักประวัติ แล้วก็เข้าพบแพทย์ที่ห้องตรวจได้เลยครับ ขออนุญาตเรียนเชิญครับผม เดี๋ยวขอเรียนเชิญได้เลยครับ ให้บริการ ที่ทำการนัดหมาย เข้ามา ได้
แจ้งว่าเป็นท้องเสียนะคะ ให้หยุดพักเรียบร้อยค่ะ ก็หมอจะ ขอสั่งยาสักครู่นะคะ โอเค เรียบร้อยค่ะ
ครับผมหลังจากทำการรักษาเสร็จเรียบร้อยนะครับ จุดถัดไปจะเป็นจุดรับยาและทำการปิดสิทธิ์การรักษานะครับ
ค่ะรบกวนคนไข้แจ้งชื่อนามสกุลอีกทีหนึ่งนะคะ
กาญจนา บาทบัณฑิตจ้า
โอเคค่ะ วันนี้มีคำถามอะไรสอบถามหมอเพิ่มเติมไหมคะ
บ่มีจ้า
ถ้างั้นขออนุญาตคนไข้ปิดสิทธิ์ให้หมอนิดนึงนะคะ ง่ายมากเสียบบัตรประชาชนค่ะ แล้วก็กดปิดสิทธิ์ทางแท็บเล็ตได้เลยค่ะ อันนี้ก็คือกระบวนการเรียบร้อยนะคะ
ปิดสิทธิ์แล้วจ้ะ
ใช่ใช่ค่ะก็คือก็คือเหมือนกับว่าเราไม่ได้มีการลงระบบคอมหรือว่าวินิจฉัยหรือว่าสั่งยาหรือส่งแลบเพิ่มค่ะอันนี้คือเหมือนกับในระบบคอมพิวเตอร์เราเสร็จแล้ว ก็ก็ปิดสิทธิ์ค่ะก็คือเหมือนกับ process ซึ่งข้อมูลเนี่ยมันจะส่งไปที่ส่วนกลางว่าเราทำอะไรบ้าง
จะไปปิดสปสชไม่จ่ายตังค์ต่อ
อ่าใช่ค่ะมันเป็นการคีย์เพิ่มได้
ประเด็นนี้ ที่ที่พยายามย้ำนี่เนื่องจากว่ามีรายการทีวีเขาเอาไปวิพากษ์
ค่ะ
และก็วิพากษ์ในมุมของว่าเปิดสิทธิ์ปิดสิทธิ์ เขาก็มองว่ามันเป็นมุมที่ทำความยุ่งยากลำบากให้กับผู้ป่วย แต่แต่โดยข้อที่จริงแล้วเนี่ยนี่มันเป็นกระบวนการเป็นการยืนยันสิทธิ์เพื่อจะเบิกจ่ายกับสปสชเท่านั้น
พอดีของเราก็ถูกอีกด้านหนึ่งบอกว่าถ้าคนไข้เกิด shopping around เราจะทำยังไง ก็เป็นข้อครหาอีกแบบดังนั้นเราก็ต้องขออภัยว่าตรงเนี้ยจริงๆไม่ได้ยุ่งยาก
ต้องปิด
เพราะว่าเวลาเราเดินไป shopping around ที่หนึ่งเนี่ยกลายเป็นว่าโครงการเราเสียหาย เราก็ต้องขออนุญาตตรงนี้ก่อน แต่เราก็จะจะปรับถ้าเกิดเรามีอะไรเราก็ปรับทีหนึ่งก็ต้อง
ไม่ไม่ได้กระสับ
ค่ะ
ถ้าถ้าแสดง
ต้องครับ
ขั้นตอน
ค่ะ
ต้องครับ ใช่ครับ
แต่ถ้าเป็นโรงพยาบาลใหญ่ ยากนะ สามพันห้าร้อยคนนี่ต้องมาปิดสิทธิ์ทุกคนยืนต่อแถวกันจะนานเพราะฉะนั้นเนี่ยทางสปชก็จะ
เลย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 เราล่าสุดก็ท่านรัฐมนตรีก็ลงนามแล้วว่าวิธีที่เราจะปิดสิทธิ์ตรงนี้เราใช้วิธีเจ็ดวิธีไม่ไม่จำเป็นต้องวิธีแบบ
ดูแล
ไม่ต้องมานั่ง
นี้ก็ได้ ท่านใช้วิธีอย่างอื่นได้หมดเพราะฉะนั้นวันนี้เพื่อป้องกันการ shopping เราเราเราต้องยืนยันตรงนี้ เพราะไม่งั้น ก็มีสื่ออีกแบบหนึ่งที่อาจจะพยายามที่จะบอกเราว่าให้ระบบนี้ไม่สามารถป้องกันตรงนี้ได้
เดี๋ยวเข้าไปโรงพยาบาลก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่ง
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งครับก็มี
ครับ เพื่อเพื่อความสะดวกของชาวบ้าน
ใช่ค่ะก็อันนี้ก็คือปิดสิทธิ์เรียบร้อยนะคะก็อาจจะมีพูดคุยกับคนไข้นิดนึงค่ะเช่นว่าอ่ะวันนี้เรามียานะคะที่เป็นสลากซึ่งเราปริ้นออกมาเพื่อป้องกันการผิดพลาดนะคะจากเมื่อกี้ปริ้นออกมาจะมียาสามตัวเช่นเกลือแร่ยาฆ่าเชื้อยาแก้ปวดท้องนะคะคนไข้สามารถรับประทานตามสลากยาได้เลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของวันนัดหรือว่าวันลงแพทย์เนี่ยก็อยู่ในแอปพลิเคชันนะคะก็คือเช็คได้ถ้าเกิดว่าเปิดและมีปัญหาอะไรติดต่อทางคลินิกได้ค่ะ
มีค่าใช้จ่ายบ่ค่ะคุณหมอ
วันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเนื่องจากว่าคลินิกของเราเข้าร่วมโครงการนะคะสามสิบบาทบัตรประชาชนใบเดียวรักษาทุกที่ค่ะวันนี้ฟรีค่ะ
ขอบคุณจ้า ป๊าดเกิดมาบ่เคยพ้อเนาะค่ะใช้สิทธิ์บัตรทองมารักษาคลินิกคุณหมอบ่มีค่าใช้จ่ายสมาเลิศแท้ค่ะ เยี่ยม
เรียบร้อย
ค่ะ
ครับแล้วก็ขอเรียนเชิญถ่ายรูปบริเวณด้านหน้าอาคารอีก
มาแต่เอา ถ่ายหม้องใด คุณจะถ่ายหม้องใด ขอโทษโทษครับ ไปเลยครับ มา มามาครับ ครับ ครับ อย่าตกหลุมเด้อ อย่าดันนะครับ ข้างหน้านั่งลงครับข้างหน้านั่งนิดนึงครับ ก้มลงนิดนึงครับข้างหน้าก้มนิดนึงครับ
ท่าหนึ่งศูนย์หนึ่งครับเป็นการชูนิ้วชี้นะครับ ทั้งสองข้างครับประกบกับใบหน้าครับผม เป็นเลขหนึ่ง เป็นเลข ขอบคุณ
ตามลำดับของพิธีการเลยนะคะค่ะตอนนี้หลายๆท่านนะคะกำลังใจจดใจจ่อนะคะว่าเราจะทำพิธีนี้นะคะร่วมกันกับอีกสี่จังหวัดนะคะได้อย่างไรนะคะแล้วก็จะพร้อมเพรียงกันได้อย่างไรนะคะค่ะ
เอ้ยอย่าขัดของ แม่ลาสิ่งใด
อสมอยู่สาย ยืนขึ้นเลยค่ะอสมอยู่สาย ไม่ได้ยินเลยค่ะอสมอยู่สาย
ขอชนทั่วเมือง เข้าใจในเรื่องเบื้องต้นการปฐมพยาบาล เทิดทูนองค์พระภูมิพล และล้นเกล้าจักรีวงศ์เหนือ
ให้ครอบคลุมทุกวงจรทุกความต้องการทั่วประเทศ เพื่อทำให้ชีวิตของพ่อแม่พี่น้องคนไทย มีคุณภาพอีกครั้งทั้งหมดนี้